สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้านี่ครับ Sony ECM B วัน เอ็ม นะครับโอ้โหชื่อเรียกยากมาก รหัสนี่บอกเลยว่าท่องอยู่ตั้งนาน ก็คือเป็นไมค์บูมหรือว่าเป็นไมค์ shotgun ไมค์ติดหัวกล้องสำหรับกล้อง Sony โดยเฉพาะใครที่ใช้กล้อง Sony อยู่นะครับ บอกเลยว่าไมค์ตัวนี้ดีมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะดียังไง แล้วก็มันมีประสิทธิภาพแบบไหน แล้วทำไมผมถึงได้บอกว่ามันเป็นไมค์ที่ดีที่สุดสำหรับกล้อง Sony ไปคุยกันครับมาดูหน้าตาในกล่องมันก่อนครับ ในกล่องมันมีสินค้ามาให้เราเพียงเท่านี้เลยนะครับ หลังจากแกะกล่องออกมาเนี่ยก็มีเท่านี้ แล้วก็นอกจากนี้จริงๆก็มีแค่ปึกคู่มือที่เป็นนี่ ตัว คู่มือทั้งหลายแหล่นะครับ รวมไปถึงบัตรรับประกันสินค้าอีกจำนวนมากที่บอกเลยว่า <laughs> ไม่ได้อ่านไม่ได้แตะไม่ได้ต้องเลยสักนิดเดียวเลยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ของมันค่อนข้างที่จะใช้งานง่าย ไปดูรอบๆตัวก่อนครับ ด้านบนของตัวไมค์ shotgun ตัวนี้นะครับนี่ด้านบนนี้ก็จะมีเราจะสังเกตเห็นว่ามีแคปซูลที่ถูกวางเรียงรายกันออกมาสวยงามเลยทีเดียว ผมชื่นชอบดีไซน์ไมค์ shotgun ตัวนี้ของ Sony มากๆเลยนะครับ คือหน้าตาของมันเนี่ยดูหล่อเหลาเอาการแล้วดู compact ที่สำคัญนะครับ ขนาดของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากๆแล้วด้วย คือตามสเปคมันขนาดมันมีน้ำหนักอยู่ประมาณสักแบบ เจ็ดสิบ กว่ากรัม ซึ่งน้ำหนักมันไม่ถึงร้อยกรัมดีเลยด้วยนะครับ มันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบามากๆทำให้ไม่เป็นภาระเวลาที่เราติดลงไปบนหัวกล้องอย่างแน่นอนนะครับ ตัวรอบๆด้านนะครับก็ไม่ค่อยได้มี interface อะไรให้เราวุ่นวายมากนะนะครับ นอกจากด้านหลังเนี่ยที่จะให้เราได้ปรับโหมดต่างๆ เวลาเราใช้งานนะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงด้านหลัง เราไปดูด้านข้างนิดหนึ่งนี่ตรงนี้ก็มีพอร์ตเป็นพอร์ต multi อีกพอร์ตหนึ่งนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับในการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ต่างๆ ที่อาจจะมีรองรับเพิ่มขึ้นมาในอนาคตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพอร์ตเดียวที่มีอยู่ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้เสียบกับ พอร์ต multi interface ของกล้อง Sony นะครับนี่ก็จะมีตัวล็อกเอาไว้เป็นตัวล็อก cold shoe นะครับ อันนี้น่าจะเป็น hot shoe ได้แล้วนี่ก็จะมี interface แบบนี้ สวยงามเลยทีเดียว ซึ่งเวลาใช้งานนะครับ เราแค่ติดเจ้า hot shoe ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่หัวกล้อง เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับอันนี้วางไว้ก่อน ด้านหลังนะครับก็จะมีปุ่มให้เราบังคับเลือกได้นิดนิดเดียวง่ายดายมากเลยครับ ส่วนแรกนี้นะครับก็จะเป็นดิจิตอลกับอนาล็อก ซึ่งดิจิตอลกับอนาล็อกเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวบอกเออรูปแบบการส่งสัญญาณของตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับว่าจะส่งสัญญาณแบบไหน ซึ่ง ไมโครโฟนตัวนี้นะครับรองรับกับกล้องเรียกว่ากล้องซีรีส์ Alpha นะครับทุกรุ่นเลยก็ว่าได้ ทุกรุ่นสามารถใช้งานได้หมดเพียงแต่ว่าจะมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับที่สามารถใช้งานในโหมดดิจิตอลได้ ซึ่งกล้องตัวที่สามารถใช้งานในโหมดดิจิตอลได้นะครับก็ประกอบไปด้วยกล้อง Sony เอ เก้า Mark ทู นะครับ กล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม แล้วก็กล้อง Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark โฟร์ และกล้อง เอ เจ็ด ซี สามารถใช้งาน interface แบบดิจิตอลได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่ง interface กับดิจิตอลกับอนาล็อกเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวผมจะทำการ test ให้กับเพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าแบบอนาล็อกเนี่ยก็ยังได้คุณภาพที่เรียกว่ายอดเยี่ยมอยู่มากๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นการแปลงสัญญาณอนาล็อกภายในตัวไมค์นะครับ แปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นอนาล็อกแล้วก็ส่งผ่าน hot shoe เนี่ยเข้าไปที่ตัวกล้องอยู่ดี ไปบันทึกในตัวกล้องอยู่ดี ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างสะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกว่าเพื่อนๆมีกล้องที่เป็นกล้อง Alpha Series นะครับของ Sony ตัวไหนก็ตามแต่เนี่ยใช้งานไมค์ตัวไมค์ shotgun ตัวนี้ทำงานได้อย่างสะดวกง่ายดายมากๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของแบตเตอรี่เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช้แบตเตอรี่เลยทีเดียว ใช้การจ่ายไฟเลี้ยงจากตัวกล้องเพียงแต่เท่านั้นด้านล่างนะครับถัดลงมาก็จะมีฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งด้านล่างสุดตรงนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์แบบ off นะครับ แล้วก็ แอล ซี เนี่ยก็จะเป็น low cut ครับ low cut filter ก็จะเป็นพวกเสียงแอร์เสียงคลื่นความถี่ต่ำต่างๆนะครับ ต่ำกว่าร้อยลงไปเนี่ย แอล ซี ก็ทำการตัดออกไป ส่วน noise cut เนี่ยตรงนี้ เอ็น ซี เนี่ยก็จะเป็น noise cut หรือว่า noise cancelling นะครับ จะเป็นการตัดเสียงรบกวนที่อยู่ในบรรยากาศรอบๆของเราเนี่ยเรียกว่าเสียงรบกวนเนี่ยก็จะถูกลดทอนลงไปได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งอันเนี้ยเป็นฟีเจอร์เป็นฟิลเตอร์ที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของไมโครโฟนตัวนี้เลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น knob สำหรับการเลือกปรับแต่ง volume นะครับ ตรงนี้ก็ค่ามาตรฐานของมันก็อยู่ที่ ห้า นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะหมุนเลือกเองได้ ซึ่งโดยปกตินะครับ เวลาเราใช้ไมค์ shotgun แบบนี้ปกติแล้วเราก็จะทำงานร่วมกันกับการตั้งค่าแบบ manual อ่าแล้วเราก็สามารถควบคุมความดังได้ที่ knob ตัวนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ใช่มืออาชีพในเรื่องของการปรับแต่งเสียง หรือว่าไม่ใช่มืออาชีพในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ เพื่อนๆสามารถผลักไปเป็น auto ตรงนี้เลยก็ได้ ซึ่งจะทำให้ตัวไมค์เนี่ยมันเลือกรับเลเวลเสียงให้เราเองโดยอัตโนมัติ ถัดมาด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น extension นะครับ ซึ่ง extension เนี่ยก็จะเป็นการบ่งบอกว่าตัวไมค์ของเราเนี่ยจะมีอัตราเร่งในการรับเสียงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งต่ำสุดก็จะเป็นศูนย์เดซิเบลนะครับ แล้วก็จะมีบวก สิบ เดซิเบล บวก ยี่สิบ เดซิเบล ตรงนี้ก็จะเป็นการเร่ง power ให้กับตัวไมค์นะครับ ให้มันมีอัตราการรับเสียงที่มากขึ้น อันนี้ก็เรียกว่าเอาไว้ใช้ในการรับเสียงแข่งกันกับสภาพเสียงโดยรอบ ถ้าเกิดว่าแหล่งกำเนิดเสียงเราที่เราต้องการเนี่ยหรือว่าผู้ที่พูดเนี่ยอยู่ไกลออกไปมากๆนะครับ แล้วก็เขาพูดด้วยเสียงที่ดังไม่เท่าไหร่ เรียกว่าพูดในเสียงที่ค่อนข้างเบาอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่เกณฑ์เสียงเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ การที่เราเกณฑ์เสียงเพิ่มขึ้นไปเนี่ย มันก็จะแลกมาด้วยกับ บันเสียงบรรยากาศเสียงน้อยเสียงรบกวนรอบๆข้างเนี่ยที่เพิ่มตามเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ปรับแต่งให้มันพอเหมาะพอดีกันนะครับกับการบันทึกเสียงของเรา ส่วนสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็น polar pattern ซึ่งเป็นส่วนที่ผมชื่นชอบมากๆ แล้วก็เป็นส่วนที่รู้สึกว่าโซนี่เนี่ยตั้งใจออกแบบไมค์ตัวนี้มาค่อนข้างมากนะครับ เรามี polar pattern ให้เลือก สาม แบบนั่นก็คืออันบนสุดเนี่ย ก็จะเป็นการ โฟกัสเสียงเฉพาะด้านหน้ากล้องหันไปทางไหนเนี่ยมันก็จะรับเสียงเฉพาะตรงนั้น ส่วนถัดมาตรงกลางนะครับ ถัดมาตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น polar pattern แบบกว้างนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเก็บเสียงด้านหน้าแบบ wide range นะครับ wide range ก็คือด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะกวาดเสียงเก็บไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาด้านหน้าเลยนะครับ ซึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาด้านหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสียงแม้แต่จะอยู่นอกองศาของกล้อง ถ้าเกิดว่าเราใช้เลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสที่แคบหน่อยอย่างเช่น ห้าสิบ หรือ แปดสิบห้า ขึ้นไปเนี่ย เสียงตรงนี้ก็ยังอาจจะเก็บเสียงที่อยู่ด้านข้างเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับด้านล่างเลยเนี่ยก็จะเป็น polar pattern แบบวงกลม วงกลมในที่นี้ก็หมายความว่าตัวมันเองจะเก็บเสียงแบบรอบทิศทางทั้งด้านหน้าด้านหลัง ซึ่งการเก็บเสียงแบบ polar pattern ที่เป็น circular แบบนี้นะครับ มันดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการใช้ไมค์ตัวเดียวนะครับ ในการถ่าย vlog นะครับ เพื่อที่จะสัมภาษณ์ทั้งคนด้านหน้า แล้วก็เก็บเสียงของคนพูดที่อยู่ด้านหลังกล้อง อันนี้ก็จะทำให้ polar pattern แบบนี้นะครับ ได้รับความน่าสนใจมากๆ แล้วก็จะถูกใช้งานในลักษณะของการสัมภาษณ์เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ส่วนประกอบอีกอันนึงนะครับที่แถมมานั่นก็คือนี่ตัวนี้ครับ Dead Cat หรือว่า Wind Muff ซึ่ง Wind Muff ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติของมันเนี่ยมันมีเอาไว้ใช้ในการป้องกันลม ใช้ในการป้องกันลมครับ คือถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายวิดีโอในสถานที่ที่มีลมแรงๆนะครับ อย่างเช่นชายทะเลอะไรเงี้ย มันมีลมแรงๆ หรือว่าถ้าเกิดเราขับรถอยู่แล้วเราเปิดกระจกแล้วลมมันเข้าอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นก็จะมีเสียงลมที่เข้ามารบกวนไมค์นะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกล้องทั่วๆไปนะครับ แล้วเราไม่ได้ใช้ไมค์ที่มีคุณภาพสูงเนี่ย เราก็อาจจะเปิด wind cancelling อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะไปลดทอนเสียง ลดทอนคุณภาพเสียงลงไป ซึ่ง wind cancelling เนี่ยมันจะไปลดทอนคุณภาพเสียงเราเป็นอย่างมาก แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ wind muff ตัวนี้เข้าไปนะครับ มันจะช่วยลดในเรื่องของลมลงไปได้มากเลยทีเดียว วิธีการใส่ก็ง่ายมากเลยครับ ใส่เสียบเข้าไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ดึงลงมาด้านหลัง คลุมด้านหลังนี้ ตรงนี้มันจะเป็นยางยืดให้เราคลุมมาด้านหลัง เสร็จแล้วใส่ด้านนี้นะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่มีลมมากๆ หรือว่าลมจัดๆนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่มันก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวหาย ก็แนะนำให้ใส่ไว้ก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ตกหล่นหายสูญหายไปไหนนะครับ เพราะว่า wind muff ชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างมีราคา แต่สำหรับผมเองนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่มีลมจัดๆจริงๆเนี่ย ผมไม่ใช้ wind muff เด็ดขาด เพราะว่า wind muff เนี่ยแน่นอนมันป้องกันเสียงลม แต่ถ้าเกิดมันไม่มีลมเนี่ยมันก็ป้องกันเสียงเราที่มันจะเข้าไปได้อย่างสดใสชัดเจนไปอีกด้วย ดังนั้น ถ้าเกิดว่าจำถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่มันก็เก็บใส่ถุงเอาไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีลม เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการทดสอบเสียงด้วยไมค์ตัวนี้กันนิดหนึ่ง ตอนนี้นะครับเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเสียงที่ได้จากไมค์ Sony ecm b หนึ่ง เอ็ม นะครับซึ่งไม่ใช่เสียงจากไมค์ตัวนี้นี่ถ้าเกิดว่าผมกระแทกไมค์ตัวนี้เสียงมันก็จะไม่เข้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดผมไปกระแทกไมค์ตัวนี้ อ่าเสียงมันก็จะเข้านะครับก็ตอนนี้นะครับผมเปิด Polar Pattern นะครับแบบนี่ โฟกัสเฉพาะด้านหน้านะครับแล้วก็เปิดการตัดเสียงรบกวนนะครับแบบ noise cancelling นะครับหรือว่าแบบ เอ็น ซี นั่นเองเพื่อเป็นการลดเสียงรบกวนที่มันเกิดขึ้นภายในห้องของผมซึ่งแน่นอนครับว่าอยู่ในสตูดิโอแบบนี้นะครับเสียงมันจะต้องค่อนข้างก้องมากๆแต่ว่าตัวไมโครโฟนที่บันทึกเสียงได้เนี่ยให้เพื่อนๆให้หูของเพื่อนๆนะครับเป็นตัวตัดสินเอาเองแล้วกันนะครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันดีขนาดไหนแล้วก็เพื่อนๆชอบเสียงที่ได้มันมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมชื่นชอบเสียงที่ได้จากไมโครโฟนตัวนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวซึ่งผมก็จะทำการนี่เอามาวางข้างๆกันกับกล้องตัวที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับนี่ลองมาวางตรงนี้โดยสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมบันทึกเสียงนะครับโดยการจัดรายการเนี่ยด้วยกล้องตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ไมค์ติดหัวกล้องที่เป็นไมค์ shotgun Sony ecm b เอ็ม วัน เนี่ยได้เสียงที่น่าพึงพอใจหรือเปล่าเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับเสียงที่ได้ตอนนี้ ก็ไมค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นไมค์ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับแล้วก็ใช้บ่อยๆในการที่ออกไปถ่ายวิดีโอด้านนอกนะครับนั่นก็คือ Rode Video Micro ซึ่งเสียงที่ได้ก็ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้คือเสียงที่ผมใช้ในระยะที่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมตั้งเอาไว้ให้อยู่ในระยะที่มือเราเนี่ยถือกล้องได้พอดีพอดี ก็อันนี้ก็เป็นการทดสอบให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมถือไมค์อยู่ในระยะประมาณนี้เสียงที่ได้จากไมค์ของ Rode Video Micro เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเสียงที่ได้นะครับจากไมค์ Rode Video Micro นะครับซึ่งตอนนี้ผมพูดอยู่ด้านหลังเสียงที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับในการเปลี่ยนเป็นไมค์อีกตัวหนึ่งซึ่งก็เป็นไมค์ตัวที่ผมใช้บ่อยไม่แพ้กันนั่นคือไมค์ตัวนี้ครับ และเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเสียงที่ได้จาก Rode Video Mic Pro นะครับซึ่งก็เป็น Mic Pro ตัวแรกของทาง Rode เขานะครับเสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบและนี่คือเสียงที่ได้จาก Rode Video Mic Pro นะครับซึ่งก็เป็นเสียงที่ได้จากด้านหลังอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้แล้วครับเสียงมันเป็นยังไงบ้าง และแน่นอนครับไมค์ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเจ้า Sony ecm b หนึ่ง เอ็ม นะครับซึ่งก็เป็นไมค์ตัวที่เราใช้ในการทดสอบหลักกันในวันนี้ซึ่งโหมดที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นโหมดที่เปิดโหมดโฟกัสเฉพาะด้านหน้านะครับแล้วก็
ตัดเสียงรบกวนโดยรอบออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เสียงโดยรอบของผมเนี่ยก็จะมีนกมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่อยู่ตามเกาะอยู่ตามสายไฟเนี่ยเขาก็ร้องกันค่อนข้างระงมพอสมควรนะครับ ก็มีเสียงแลบกันเข้ามาบ้างพอสมควร เพื่อนๆเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวผมจะลองหันหลังกล้องกลับไปนะครับ แล้วก็ลอง test แบบเดียวกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เป็นเสียงที่โฟกัสเฉพาะด้านหน้ากล้องนะครับ ดังนั้นแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่หลังกล้องเนี่ย ก็คาดว่าเสียงน่าจะ drop ลงไปพอสมควร คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน polar pattern ดูนะครับ polar pattern แบบที่สองที่ผมเปลี่ยนเนี่ย ก็เป็นแบบตรงกลางนะครับ นั่นก็คือเป็นแบบ wide นะครับ แต่ว่าก็ยังเป็น wide แบบเฉพาะด้านหน้าอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมปรับเปลี่ยนไปเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆเห็นถึงความแตกต่างกันแบบไหนบ้างหรือเปล่า เสียงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนับให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เป็น pattern polar แบบ wide นะครับ ซึ่งก็จะเป็น pattern polar แบบที่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บเสียงด้านหน้าทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะซ้ายนะครับ ไม่ว่าจะซ้าย ไม่ว่าจะขวานะครับ เสียงมันก็น่าที่จะเก็บเสียงโฟกัสมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยว polar pattern แบบสุดท้ายที่ผมจะลองให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ก็จะเป็น polar pattern แบบ circular นะครับ หรือว่าเป็นแบบวงกลมรอบตัวไมค์มันเองนั่นเองครับ ตอนนี้ผมได้ปรับเปลี่ยน pattern polar นะครับมาเป็นแบบ circular แล้วหรือว่าแบบวงกลมรอบตัวมานั่นเองครับ เสียงด้านหลังเพื่อนๆคิดว่าไงครับ มีความคมชัดชัดเจนดีอยู่ไหมนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมลองหมุนกล้องกลับมานะครับ ผมลองหมุนกล้องกลับมาช้าๆแบบนี้นะครับ เสียงมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ อ่ะ กลับมาที่ตรงกลางครับ อันนี้ก็เป็น Polar Pattern แบบ Circular นะครับ เสียงของไมค์ Sony เอ่อ ecm b m วัน เพื่อนๆคิดว่ายังไงเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับ กับไมค์ราคาถูกนะครับ อย่างเช่นเจ้า Rode Video Micro ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ Rode Video Mic Pro ตัวนี้นะครับ ที่มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณสัก แปดพัน บาท โดยประมาณครับ เพื่อนๆเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรกับ Sony ecm b m วัน ที่มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณสักหมื่น หมื่นหนึ่งอะครับ อยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่ง แล้วเราก็มาถึงบทสรุปของไมค์ตัวนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ติดอยู่บนหัวกล้องนะครับ Sony ecm b วัน เอ็ม นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันติดอยู่บน Sony
เอ เจ็ด อาร์ Mark ทู เท่านั้นนะครับ แล้วก็เปิดเป็นโหมดเอ่อ อนาล็อกนะครับ แล้วก็ติดอยู่กับหัวกล้องนั่นเองเลยครับ มีระยะห่างประมาณหนึ่ง ซึ่งบรรยากาศของห้องผมเนี่ยแน่นอนครับว่ามันเป็นห้องที่มีเสียงสะท้อนเต็มไปหมด เพื่อนๆก็คงจะได้ยินเสียงสะท้อนอยู่บ้าง แต่ว่าผมก็เปิด noise cut นะครับ หรือว่า noise cancelling ไปบ้าง มันก็คงจะได้บรรยากาศของเสียงที่อาจจะไม่ได้ perfect มากนักนะครับ เพราะมันอาจจะมีเสียงก้องบ้าง ความคิดเห็นสำหรับผมนะครับ มันเป็นไมโครโฟนที่รับเสียงได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าราคาค่าตัวมันอาจจะแลดูเหมือนสูงไปสักนิดนึงนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท แต่ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกันนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันเป็น หนึ่งหมื่น บาทที่จ่ายไปอย่างค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียว เพราะว่าไมโครโฟนตัวนี้นะครับ นอกจากมันจะสามารถทำงานในโหมดอนาล็อกได้แล้วเนี่ย มันยังสามารถทำงานในโหมดดิจิตอลกับกล้อง Sony รุ่นใหม่ๆ อย่าง เอ เก้า Mark ทู นะครับ หรือว่า เอ เซเว่น เอส Mark สาม หรือแม้แต่กระทั่ง เอ เจ็ด ซี นะครับ ซึ่งกล้องรุ่นใหม่ๆ พวกนี้มันสามารถรองรับกับ Sony ECM b หนึ่ง เอ็ม ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ได้ระบบเสียงแบบดิจิตอลด้วยนะครับ รวมไปจนถึง โหมด Polar Pattern ต่างๆ ที่มีมาให้ถึง สาม แบบนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันทำงานได้อย่างค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆเลย โหมดโฟกัสเฉพาะด้านหน้าเนี่ยก็เก็บเสียงเฉพาะด้านหน้าได้อย่างค่อนข้างแหลมคมนะครับ ส่วนโหมด Wide เนี่ยมันก็เก็บเสียงด้านหน้านะครับแบบกว้างอ่ะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยเก็บมาได้อย่างชัดเจนมากๆ อย่างที่เพื่อนๆได้ยินไปแล้วในวิดีโอคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ รวมไปถึงเสียงแบบ Polar Pattern เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บเสียงแบบรอบทิศทาง เวลาเราหยิบกล้องไปตัวเดียวนะครับ แล้วก็ไป vlog กับเพื่อนๆที่แบบอยู่รอบๆกล้องกันหลายๆคนเนี่ย แล้วเวลาเขาพูดเนี่ย มันก็จะได้เสียงแบบรอบข้างมาที่ต้องบอกว่ามันชัดเจนมากๆ โดยเฉพาะจุดเด่นอย่างยิ่งของ Sony ECM b หนึ่ง เอ็ม นะครับ นั่นก็คือมันไม่ต้องการแบตเตอรี่ในตัว เพราะว่ามันสามารถใช้ไฟเลี้ยงจากตัวกล้องมาทำงานบนตัวไมค์ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปหาสายชาร์จ หรือว่าต่อสายพ่วงให้มันวุ่นวายนะครับทำให้การประกอบหรือว่าการทำงานของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ compact แล้วก็มินิมอลมากๆ เพียงแค่เราต่อตัวไมค์เข้ากับตัวกล้องบน hot shoe ตัวกล้องนะครับ บนกล้องที่รองรับ ซึ่งก็อย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับว่ามันรองรับกล้องโซนี่เนี่ยเกือบทุกตัวเลยทีเดียวสำหรับ Sony Alpha รุ่นใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับ Sony ECM b หนึ่ง เอ็ม เพื่อนๆก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับคอนเทนต์ต่อๆไปในอนาคตนะครับเพื่อนๆอดใจรออีกสักนิดนึงนะครับตอนนี้ผมกำลังมีแนวทางในการที่จะพัฒนาแล้วก็อัปเดตเนื้อหาในช่องของเราใหม่นะครับรวมไปถึงปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอใหม่ด้วย ก็ยังไงก็คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ